ที่ดูแลกัน แล้วก็ท่านนายกเพิ่นมา
มาลัยมงคลนะครับเด้ออันนี้เป็นมงคลเด้อเป็นมาลัยของพี่น้องผู้ไทยครับอันนี้ของ ผู้ติดตามนะครับได้เดินทางมาฮอดแล้วนะครับพี่น้องของเราครับเพื่อเป็นอนุสรณ์เป็น
มากินข้าวมองเก๋อป่าเข็งเออแกงหน่อไม้ สกุลเออพี่น้องเอ๋ย โอ้ เว้า ประวัติเก่าความเป็นมา เมือง สาวผู้ไทยเรื่องว่างามลำปาง เอ่ยลานา เพิ่นว่าเจอผู้ไทยนี้ เพิ่นแต่ก่อนเก่าท่านเอ๋ย น้องสิวละสาเว้า น้ำแองดอกแตงขานนั้นดอกนา โอ เด ตั้งแต่ก่อนผู้ไทย ย้อนว่าดอนนอดินแล้ว ป่ากะลายนั่นละนะ โอ เด โอ เด ละผู้ฟังเอ้ยถึงจะแหวนและเงินคำตาและน้ำตาสาหอนส่วนให้บานซ้อนยกขึ้นมา ไม่น้องมีดอกหีบม
นะครับ
ขอแน่ ขอบุญเธอเจ้าหักษา ผู้มองละอยู่ดี ปาถนา
ครับ พี่น้องภูไทยนะครับสงกรานต์ภูไทโลกอยู่บ้านห้วยหีบในวันนี้เป็นขบวนฟ้อนที่ร่วมกันตั้งแต่ลูกหลาน ที่เรียกว่า ผู้สังกษาญาสังกสีเข้าฮบที่พาพี่น้องของเรามานะครับพ่อใหญ่ฮบและก็พ่อใหญ่ ยาทองไทยเนาะมีตระกูลแต่ละต้นตระกูลที่อพยพยกย้ายมาในวันนี้นะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้าเวทีนี้เป็น สมมติเป็นต้น
แนวคิดของลูกหลานบ้านเราเองคิดขึ้นมาแล้วก็ถ่ายทอดออกมาให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมในมื้อนี้นะคะ
จังหวัดภูไทยนะครับ
ถือเอาดวงดอกไม้มาลาพร้อมพำน้ำอกน้ำเต้าแก้วดาและทั้งพุทธเจ้าตามข้องเขาแต่ปฐมนี้แล้ว
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมครับภูไทยสงกรานต์ภูไทโลกบ้านห้วยหีบนะครับ
แล้วก็ การแสดงตรงนี้เรามีการเพิ่มมา เป็นความสามารถของลูกของหลานบ้านเราที่ฝึกซ้อมกันขึ้นมา สี่ปีที่มาซ้อนในวันนี้
ถือเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมการฟ้อนรำของคนภูไทย นะครับ รวมกันแล้วจะหมื่นปี
ประมาณสองหมื่นปี
สองหมื่นปีแล้วครับ
และวันนี้ถือว่าเป็นวันที่
ปุ๊บนะครับ นางรำแต่ละคุ้มแต่ละคุ้มก็โฮมกันนะครับ ครับ การแสดงชุดนี้ถือว่าสุดยอดขอพลังเสียงปรบมือได้อีกครั้งหนึ่ง สุดยอด
ขันใบนี้เป็นขันมหารา จากปราสาทอินทราตอนลงมา ให้เจ้า ให้ผู้เฒ่าแต่งผ้าขวัญ สีองค์อวนอ่อนน้อยสองแจ่มจ้อยนั่งเฮียงกัน ว่ามาเด้อ ขวัญเอ่ย
ต่อด้วยท่านผู้มีเกียรตินะคะก็ได้รับซึ่งฝ้ายผูกแขนนี้จะสื่อถึงจิบเจอที่หักหักแข่งกันไปแล้วก็จะได้ขึ้นฮอดกันผ้าขาวนะคะ
ครับ
เป็นสิ่งที่จะขาดกันไม่ได้ก็คือผ้าขาวม้ากับฝ้ายผูกแขน
มามานี้นะครับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตองโคกนะครับ
ค่ะท่านทวีผาใต้
ครับ
ปรบมือให้กับหัวหน้าทีมของเรานะคะ เป็นพี่น้องบ้านหัวหินลูก
ครับจากนี้ขอโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านประธานพร้อมกับทีมงาน และก็ทุกท่านนะครับ ทุกส่วนราชการที่มาร่วมร่วมถ่ายภาพพร้อมกับนางงามของเราครับครับเอาเอาเทียนเลย
ทางเตยนำทางเทิงนำเลยเก่ง
อ่า ครับแล้วมันเต็มเลยครับนะครับเด้อผมจะนับหนึ่งสองสามโค้ดไลท์นะครับเด้อ
สามทำค่ะสามทำ
เอาสามคำบอก
สามทำที่เราซ้อมเมื่อวาน ค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ
ครับที่ทุกท่านได้ให้การสนับสนุนนะครับงานในมื้อนี้เกิดขึ้นได้ก็ย้อน
นายกสมาคมผู้ไทยโลก ท่านตระกูลอานัท ผู้อำนวยการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสกลนคร ท่านกำนันพดุงชัยชาชัย
ท่านคดีหาใต้ได้กล่าวรายงานต่อประธานในพิธีขอเรียนเชิญครับ
นายกสมาคมผู้ไทยโลก กับผม นายทวีผาใต้ นายกเทศมนตรีตำบลตองโขบในนามคณะกรรมการดำเนินการเกียรติอย่างยิ่ง และยินดีเป็นอย่างยิ่งของการจัดงานดังต่อไปนี้ หนึ่งเพื่อเป็นการอนุรักษ์ไว้ซึ่งเอกให้คงอยู่สืบไป สองเพื่อเป็นการ
หีบนี่ครับผมนี่เว้าคือกัน เป็นเพอคือเว้าคือกันผมเป็นผู้ไทยบัน เป็นผู้ไทยเมืองเว่ครับ เรณูนคร นครพนม บ้านห้วยหีบ เป็นผู้ไทยคือมันต้องเป็นผู้ไทยคือเดียวเพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ไทยเรนูพี่น้องผู้ไทยเมืองเว่กับพี่น้องบ้านห้วยหีบคือกันคือเดียว นะครับมื้อนี้มาแห่งที่เจอหลาย ไปเจอคุยกับนายอำเภอ รักษาการนายอำเภอ วัด ของบ้านห้วยหีบเพื่อนเป็นผู้ไทยคือกันเพื่อนบอกหูจักจะซื้อ นี่ก็เห็นโตแล้วเถอะท่านนายกดรวิริยะเนี่ยล่ะแต่มื้อนี้เห็นแล้วเพื่อนบอกผู้ไทย ผู้ไทยเพิงเลยเพื่อนบอกว่าหน้าตารูปร่างไปนี้ผู้ไทยคักๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพื่อนเรามาซอยกัน เลสเวเลอร์เป็นผู้ไทยเพื่อทั้งโลกมาหูจักว่าผู้ไทยเนี่ยบ้าน ห้วยหีบเข้าแล้วเป็นแบบ
ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในงานครับขอเรียนเชิญท่านปลัดบรรลุสุราชนำนะครับก็พลปลัดมาใหม่ท่านพันตำรวจโทสันหนนท์ชัยเดชท่านรองผู้กำกับการรักษาการผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอโค
ประนมมือนะคะท่านประธานกำลังจุดธูปบูชาพระรัตนตรัย
ครับ พนมมือครับตอนนี้ท่านประธานกำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับเป็นมิ่งขวัญเป็นมงคล
ซึ่ง ถ้าแม่นบ้านเฮากับหลวงพ่อสินน้อยนะครับที่ปกปักรักษาพี่น้องชาวบ้านเฮา
ที่ได้เป็นขวัญแก่ชีวิตนะคะ
ครับ ครับ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะและผู้ใหญ่
ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่
โอ้ เด ละผู้ฟังเอ้ยทั้งแก้วแหวนและเงินคำตา และน้ำตาสาคร ส่วนให้บานซ้อนยก